อิงฟ้าวราหะช็อกแฟนคลับคลั่งถึงขั้นกรีดข้อมือตัวเองเรียกร้องอยากเจอทำเอาแฟนคลับนะคะเป็นห่วงไม่น้อยเลยค่ะหลังจากที่นางงามเวทีดังมุกอิงฟ้าวราหะนะคะเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง นะคะได้มีการออกมาโพสต์ว่าขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงและพี่ฟ้านะคะก็เป็นห่วงแฟนคลับที่มาหน้างานเหมือนกันและก็หวังว่านะคะจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต้องมีสติเยอะๆนะคะสำหรับคนที่อยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไว้พรุ่งนี้นะคะจะมาไลฟ์เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ take care ทุกคนพักผ่อนกันรักนะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะอิงฟ้าเนี่ยก็ได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้ฟังแล้วสะเทือนใจไม่น้อยเลยค่ะเมื่อวานก็คือพี่ฟ้าไปออกงานอีเวนต์งานหนึ่งซึ่งก็ได้พบเจอกับแฟนคลับแบบปกติเลยค่ะแฟนคลับพี่ฟ้าเนี่ยมาหน้างานก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมี space ให้กันได้แค่ไหนนั่งคุยกันเราก็จะเชื่อในความเป็นกันเองอยู่แล้วเวลาเจอแฟนคลับค่ะสามารถที่จะมาพูดคุยนะคะมาจอยมาถ่ายรูปนะคะลงมาเจอแฟนคลับสองรอบแล้วก็ก่อนที่จะนะคะขึ้นไปไลฟ์แล้วก็พักรอบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นไปไลฟ์รอบสองค่ะรอบแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะไลฟ์ปกติแล้วอยู่ๆทีมงานก็มาบอกว่ามีแฟนคลับพี่ฟ้าคนหนึ่งไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ในห้องน้ำไม่ยอมออกมาและก็พูดว่าจะเจอพี่ฟ้าให้ได้เหมือนเขาน้อยใจที่เขามาทุกครั้งนะคะเขาเนี่ยไม่เคยได้ถ่ายรูปเลย ซึ่งพี่ฟ้านะคะก็ไม่เห็นด้วยเพราะการกระทำแบบนั้นเนี่ยเท่ากับว่าจะเป็นการทำให้แฟนคลับคนอื่นๆเห็นว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอ๋อฉันต้องทำแบบนี้บ้างเพื่อจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆเราไม่เห็นด้วยนะคะก็เลยบอกไปว่าถ้าเขาทำแบบนี้ก็จะไม่ลงไปเจอก็คิดว่าไม่เป็นไรจนไลฟ์อยู่นะคะคนเห็นเนี่ยตกใจนะคะแล้วก็ออกไปจากไลฟ์ซึ่งไลฟ์นั้นเนี่ยสองชั่วโมงไลฟ์ไปได้แค่เกือบชั่วโมงเองนะคะทีมงานก็มาขอให้พี่ฟ้าเนี่ยไปคุยกับตำรวจพี่ฟ้าก็คิดว่ามันถึงกับต้องมีตำรวจเลยเหรอก็เลยบอกทีมงานบอกพี่ซันนะคะแล้วก็ให้แฟนคลับที่มาวันนี้ว่าให้กลับบ้านไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแฟนคลับที่มาวันนี้ก็เยอะเราก็กลัวเพราะช่วงนี้ยิ่งมีข่าวไม่ค่อยดีพอออกไปคุยกับทีมงานคือมันน่ากลัวมากเขาบอกให้พี่ฟ้าคุยกับตำรวจทีซึ่งตำรวจนะคะเขาก็จะมีกระบวนการในการไกล่เกลี่ยน้องคนนี้เขาจะคุยกับพี่ฟ้าให้ได้เขาได้คุยกับพี่ซันแล้วแต่ว่าไม่ได้ผลเราก็โทรไปปกติตอนแรกจะ FaceTime แต่ว่าไม่เอาดีกว่าโทรปกติดีกว่าเราก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เขาบอกว่าหนูอยากเจอพี่ฟ้า เราก็ถามว่ามาจากไหน มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่า และทำไมตอนที่เขาออกมานั่งคุยกันเนี่ย ก่อนที่พี่ฟ้าจะไปไลฟ์เนี่ย ทำไมถึงไม่ออกมา ตอนคุยกันเขาเหมือนคนไม่มีสติ เหตุการณ์มันเริ่มหนักขึ้น เขากรีดข้อมือตัวเอง แล้วเลือดมันก็ไหลออกมา คนที่อยู่นอกห้องน้ำก็เห็น แล้วก็ในกระบวนการของตำรวจเนี่ย เขาไม่สามารถพังประตูเข้าไปได้ คนที่ตกใจที่สุดก็คือพี่ซัน เพราะเขาอยู่หน้าห้องน้ำ เราก็ไม่รู้จังหวะที่เปิดประตูเนี่ย เขาจะทำอะไรบ้าง สถานการณ์มันเครซี่มาก เราก็ไม่มีสมาธิที่จะไลฟ์ คำถามก็คือทำไมต้องทำขนาดนี้ แม่บ้านมาทำงานใหม่ ทุกคนตกใจ ตำรวจตกใจ สุดท้ายก็บุกเข้าไปแล้วก็พาน้องไปสถานีตำรวจ แล้วก็รอญาติเขามารับ ถ้าไม่มารับเนี่ยก็จะไม่ปล่อยตัวเด็ดขาด ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ดีต่อใจเลยที่มีคนรักเราขนาดนี้ หรือว่าอยากเจอเราขนาดนี้ ซึ่งความปลอดภัยในครั้งต่อๆไปเนี่ย การมาเจอพี่ฟ้าแล้วก็แฟนคลับแค่คนคนเดียว ทำให้การให้เราได้เจอกันในครั้งต่อไปเนี่ย มันยากขึ้นค่ะ เพราะเมื่อวานนี้บอสก็เป็นห่วงพี่ฟ้ามาก บอกให้รีบกลับเลย ไม่มีการรวมแฟนคลับแล้ว เราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็น้อยว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะยาก ทุกคนนะคะสังเกตไหมว่าตอนที่มีข่าวไม่ดีก่อนหน้านี้ที่พารากอนที่จะต้องไปอีเวนต์แล้วเกิดเรื่องขึ้น แล้วก็มาเกิดเรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกน้อยค่ะ ครั้งต่อไปจะเจอกันยาก แล้วก็เจอกันไม่นาน กฎเกณฑ์จะยากขึ้น เพราะว่าต้อง save ตัวเองด้วย ก็อยากจะเล่านะคะเป็นอุทาหรณ์ให้ฟัง พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรในชีวิตทำให้เครียด และก็คลั่งแบบนี้ แต่การที่เราเป็นแฟนคลับแล้วเราชื่นชอบศิลปินคนไหน ก็ควรมีสติมากๆ เพราะว่าการทำแบบนี้เพียงหนึ่งคน หนึ่งวินาที หนึ่งนาที มันจะทำให้เกิดความเสียหายมากมาย แล้วก็กระทบได้หลายคน พี่ฟ้าคิดว่าเขาป่วยจริงๆ ก็ไม่อยากสนใจ ไม่อยากไปสอบถาม เพราะไม่งั้นจะมีคนมาทำแบบนี้เรื่อยๆ เพื่อที่จะได้รับความสนใจจากเรา แต่ก็ให้พี่ซันเนี่ยดูอยู่ไกลๆ แล้วก็ดูอยู่ห่างๆค่ะ